เชียงใหม่ 25 อำเภอในวันนี้ ขอเสนอตอน อำเภอพร้าว วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่อำเภอพร้าว ณ วัดถ้ำดอกคำค่ะ วัดที่นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญของอำเภอที่มีผู้คนเคารพและนับถือเป็นจำนวนมาก บรรยากาศในวัดตอนนี้ค่อนข้างจะเงียบสงบและร่มรื่นมากๆเลยค่ะ มองไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้ และจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือถ้ำขนาดใหญ่ภายในวัดนั่นเอง ทางขึ้นนะคะจะเป็นบันไดพญานาคสวยงาม ทอดยาวขึ้นไปจนถึงปากทางเข้าถ้ำกันเลย ระยะทางไม่ใกล้ไม่ไกลทุกเพศทุกวัยสามารถเดินขึ้นได้สบายๆ แต่ช่วงนี้เป็นฤดูฝน บันไดก็เลยจะค่อนข้างลื่น ถ้าใครมาช่วงนี้ก็ให้เดินกันอย่างระมัดระวัง ระวังต้าวกันด้วยนะคะ พอเดินกันมาจนสุดทางก็จะพบพระพุทธรูปและเจดีย์หินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ รวมถึงสามารถแวะสักการะหลวงปู่มั่นเพื่อเป็นสิริมงคลกันได้นะทุกคน บรรยากาศข้างในก็ไม่ร้อนนะคะ เย็นสบายเลย ไม่รอช้าหลังจากเราท่องเที่ยวภายในวัดจนพอใจแล้ว ขากลับเราก็จะแวะไปน้ำตกห้วยน้ำริน เดินทางเข้าไปอีกประมาณ 500 เมตร ก็จะเจอกับน้ำตกเล็กๆ ถ่ายรูปเช็คอินกันได้ เราก็เลยถ่ายรูปเป็นนางไม้แถวนั้นซะเลย แน่นอนว่าระยะทาง 500 เมตรแลกมากับรูปสวยๆ ก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ แล้วอำเภอต่อไปเราจะไปกันที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย